ยกมือหน่อย
โอเคมา
ดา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  ไหนๆก็ได้กลับมาทำคอนเสิร์ตแล้วเนาะเล่าย้อนกลับไปนิดนึง ครั้งนี้คือชุดก็จัดจ้านเพลงก็จัดจ้าน
ครับ
มีอะไรอยากพูดถึงไหมความยากง่ายตอนเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เลือกเพลงเราก
อืม็
เลือกกันเยอะเหมือนกันครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วพอทุกคนมองว่าเป็นคอนเสิร์ตของกันกับ
อืม
babii นะทุกคนจะเห็นถึงความสนุกสนานใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้เราก็มีคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆเราก็เลยจะเครียดหนักหน่อยว่าอุ๊ยแล้วเราจะไปทางไหนกันดีเราจะแบบว่าเอ้ย
ค่ะ อ่าใช่ อืม ครั้งนี้เนาะอ๋อ
ยังไงหรือเราจะมาเต้นแบบว่าลูกทุ่งแบบไอ้นี่อีกเหรอหรือมันต้องเป็นลูกทุ่งแบบไหนลองหาซิว่ามันมีแบบไหนมาบ้างเพราะว่าไม่อยากให้เขาได้เห็นแบบอะไรที่มันแบบว่าเคยทำมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยจะคิด
อ๋ออ๋อ อือหือ อืม
เยอะมากๆแต่ babii ก็จะคิดเยอะหน่อย
<laughs> ค่ะ
กันก็จะคิดลองลงมาแล้ว
อ่า
babii ก็จะมาถามว่าเออดีนะดีเนี่ยแต่ babii เขาจะคิดเยอะหน่อยใช่
เราอาจจะเป็นในเรื่องเสื้อผ้ามา
เออเสื้อผ้ากันก็มีแบบว่า
เตรียมไป
มีกฎมาเลยเพราะกันรู้ว่ามันจะมีกี่ part บ้างกันก็วันนั้นกันจำได้ว่าเราอยู่ไปบินไป fan meet ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็เริ่มทำเรื่องเสื้อผ้าแล้วเขาก็จะมี
อ่าฮะ
part ว่าเออ part นี้ใส่ประมาณนี้ part นี้อะไรอย่างนี้เราก็จะบอกพี่บอลที่เป็นสไตลิสต์ว่าเออเนี่ยกันอยากประมาณนี้นะแล้วก็มีช่วงหนึ่งตอนนั้นกันกำลังกดของเพื่อจะเอามาใส่ลงคอนเสิร์ตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกันก็เลยเอ้ย
อือหือ อ่า
babii เอาอันนี้ไหมนู่นนี่นั่นก็เลยมีเสื้อที่เป็นแบรนด์เดียวกันแล้วก็ลายคล้ายๆกัน้ใช่แล้วก็เอาไปด้วย
โอ เป็นการช้อปปิ้งที่มีเหตุผลขึ้นมาเนาะ
ใช่เอาไปทำงาน
เป็นการลงทุนลงทุนที่มีคุณค่านะคะ
ใช่เอาไปทำงาน
มีหนึ่งโชว์ที่สำหรับลิสเองเนี่ยคือแบบ ตราตรึงแล้วก็โพสต์ไว้ใน IG เลยแล้วก็ไม่กล้าลงคลิปยาวมากเพราะรู้สึกว่าแบบอ๋อโอเคมันค่อนข้างแบบว่า damage ทางสายตาก็คือเพลง Hit Me Up นะคะ
ครับ
น้องกันคือแบบเอาพูดตรงๆว่าคิดภาพ
<laughs> ครับ
เราต้องซ้อมเพลงเนี้ยอยู่หลายวันนึกออกใช่ไหมเวลาในห้องซ้อมอะ
เออซ้อมหลายวันแล้วตอนแรกเอาจริงๆเรื่อง
แล้ว
babii เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเต้นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใครเลือก อะไรแบบนี้ใครเลือกใครเลือกก่อนใครเลือกเพลงใครเลือกเพลง
ก็มีพี่ๆเนี่ยนะครับเขาก็ช่วยๆเสนอมาอะไรเงี้ยครับว่าแบบว่าอุ๊ยเรามีคอนเสิร์ตมาหลายอันแล้วแต่คราวนี้อยากให้ออฟกันดูโตขึ้น
เสนอมา อ่า อืม Hit Me โอ้ย
เพราะเขาบอกว่าดูโตขึ้นเนี่ยกันก็บอกเอ้ยเนี่ยพี่ที่เป็นแบบว่าครูสอนเต้นเนี่ยก็บอกเราต้องเป็นอย่างนี้นะเราต้อง
เอาเลย เป็นอ่า ใช้ body เออ
ทำปะปีต้องจริงๆมันมีท่าเยอะกว่านี้อีกที่แบบปะปีต้องแบบไอ้นี่แต่พอตอนหลังก็เออเดี๋ยวตัดก็ได้ให้แบบปีตัด
อุ้ย
ใช่มันมีแบบหลายท่าเลยแต่ปะปีเขาก็ทำเต็มที่นะครับ
เออ ใช่ไหมแล้วตอนซ้อมอ่ะนึกออกไหมทุกคนห้องซ้อมเต้นเนี่ยมันจะเป็นห้องที่มีกระจก เนาะมันจะไม่เหมือนว่าอยู่คอนเสิร์ตตอนซ้อมแล้วเห็นในกระจกมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกกันก็เห็น babii ก็ไม่เคยเห็น babii ทำแบบนี้กันก็จะอยู่
ไม่แต่เราก็ไม่เคยเห็นน้องกันเต้นนี่คู่
เขามีแบบเลื้อยแบบเออเอออย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วมันจะกระจี้อ่ะก็เลย แล้วพอมันนึกหน้าแล้วพอbabiiทำอ่ะเออมันจะกระจี้
ใช่ไหม แล้วพอเราต้องทำด้วยกันอีกใช่ไหม
เออใช่ทำด้วยกันอีกอะไรเงี้ยตอนแบบ run through เงี้ยพี่เขาก็จะเชียร์เอาอีกเอาให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันต้องแบบอืม
เออ เออ แล้วพอเรามาเห็นคลิปเป็นไงทุกคนแชร์เยอะมากนะวันนั้นน่ะ
ครับก็โอเคครับ
เป็นไงคะ เอ้ย หลายๆคนมีความประทับใจจากคอนเสิร์ตมีอะไรอยากพูดถึงมีเพลงไหนอีกไหมคะที่อยากถาม